สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่ฟินิกซ์ก็มากินหมูกระทะนะทุกคน หมูกระทะจาก FC เด้อค่ะ เพจมะหมานะคะ 16 บ้านหนูเนตรนะคะ หรือแม่น้ำเนาะ เพิ่นกะเป็นเจ้าภาพหมูกระทะ เมื่อคืนนี้ก็กินไปแล้วพี่น้อง สุดใหญ่แล้วเนาะค่ะ อันนี้ก็เลยมาตามเก็บอีก <laughs> ตามเก็บอีกเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิเอิ้นอันแม่ใหญ่สง่าพาเพิ่นมากินนำกันเนาะ เพราะเมื่อคืนน่ะเอิ้นลาวมาแล้ว อันลาวยากหลายอย่างนะค่ะ ก็เลยมาซ้ำเศร้าพี่น้อง ซ้ำเศร้า <laughs> ต้องกราบขอบพระคุณ FC นำเด้อค่ะเด้อ เด้อค่ะ ส่งเป็นเจ้าภาพเด้อค่ะ เป็นเจ้าภาพเนาะ อันพี่น้อง แม่ฟินิกซ์อยากสิบอกจังซี่เด้อพี่น้องค่ะ การเป็นครีเอเตอร์เด้อ อันที่มันได้หลายกว่าอันค่าโฆษณาก็คือมิตรภาพนั่นแหละค่ะ มิตรภาพดีๆนั่นแหละค่ะทุกคนค่ะ มิตรภาพดีๆเนาะ ได้เงินค่าโฆษณาบ่พอเด้ เฮาได้มิตรภาพดีๆ ได้ FC เด้อค่ะ ทุกคนค่ะ หลายๆอย่างที่แม่ฟินิกซ์ตั้งแต่มาอยู่อันนี้เนาะ 8 เดือนเต็มๆพี่น้อง 8 เดือน รับรายได้กับพี่มาร์คมา 7 เดือนนะคะพี่น้อง เดือนที่คาดอยู่นี่ก็สิออกเดือนหน้าเสียค่ะ ก็ครบ 100 ดอลลาร์แล้วพี่น้องค่ะ ตั้งแต่เฮ็ดมา 8 เดือนเนาะ ก็ครบ 100 ดอลลาร์แล้วเนาะ นั่นแหละค่ะ ก็ 8 เดือนแล้วค่ะพี่น้อง ที่แม่ฟินิกซ์มาเฮ็ดครีเอเตอร์เด้อค่ะ การเป็นครีเอเตอร์นี่มันดีค่ะ มันแบบว่าได้มิตรภาพอีหยังหลายๆอย่าง หลายๆคนก็มาฮู้จักเฮาในช่องทางเพจช่องเฮานี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ ได้ค่าโฆษณา แล้วก็ได้มิตรภาพค่ะ มีคนคอยซัพพอร์ตตั้งแต่แม่ฟินิกซ์อยู่มา 8 เดือนนะคะ ก็มี FC ซัพพอร์ต โอ้โห สุดยอดเลยค่ะพี่น้องค่ะ บ่คิดบ่ฝันว่าเฮาน่ะค่ะ มาเป็นครีเอเตอร์นะพี่น้อง สิมีคนมาซัพพอร์ตเฮา มีคนฮักเฮาถึงขนาดนี้เด้อค่ะ ตั้งแต่อันมีอันแม่อันเพจอันชิ้นชิ้นสมัยเฮ็ดเคเนาะ เพิ่นก็ซื้อโน้ตบุ๊กให้ และหลายๆเพจ บ่ว่าจะเป็นเพจอันแม่ปานาอย่างเงี้ยทุกคน อันมาส่งดาวทุกมื้อ ย้ำทุกครั้งไลฟ์สด และหลายๆคนก็มาส่งดาวให้ มาร่วมทักทาย มาส่งกำลังใจให้ทุกไลฟ์สด หรือทุกการลงคลิปค่ะพี่น้องค่ะ ทำให้แม่ฟินิกซ์มีรายได้ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ที่คอยซัพพอร์ตเอ็นดูกันเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบ่มีฐานแฟนคลับ FC หรือคนเบิ่งค่ะ ก็สิบ่มีรายได้นะคะพี่น้อง ต่อให้ได้เครื่องมือมา เฮาเฮ็ดคลิปออกมาเสียพี่น้อง บ่มีคนเบิ่ง เฮาก็บ่มีรายได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ดังนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกเพจเด้อค่ะพี่น้อง ให้เป็นกำลังใจให้ทุกเพจเนาะ ให้มีรายได้ไปกันทุกเดือนเด้อค่ะ สิ่งสำคัญนะคะพี่น้อง การเฮ็ดคลิปเฮ็ดคอนเทนต์นะคะ บ่ต้องไปซีเรียสเด้อค่ะ บ่ต้องไปซีเรียสเรื่องผู้ติดตามเด้อพี่น้องเด้อ หลายๆเพจอะค่ะ เปิดสร้างมาใหม่ปั๊บ ซีเรียสเลยค่ะ เรื่องผู้ติดตาม อยากได้ผู้ติดตามครบ 5,000 คนเร็วๆ อยากได้ 60,000 เร็วๆ เสียพี่น้อง ส่วนมากก็สิแล่นตำไปทางลัดกันค่ะ ก็สิไปไล่ล่าผู้ติดตาม การไล่ล่าผู้ติดตามนะพี่น้อง ถ้าไปผิดวิธีไปเป็นจำนวนมากนะคะ มันจะทำให้เพจช่องของเฮาลดค่าการมองเห็น มันสิปิดกั้นเฮาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เลยค่ะพี่น้อง มันสิดีต่อใหม่ๆ เดือนแรกน่ะ เจ้าลงอีหยังไปน่ะดีเบิดค่ะ ดีดีดีนะคะ เหมือนจะดี โอ้ย ไปส่องผู้นั้น ไปส่องผู้นี้ อันดีเด้ ก็ออกมาแชร์กันว่ามันได้หลายคน ผู้นั้นกลับมา ผู้นี้กลับมา เพราะเจ้าเฮ็ดไปเรื่อยๆ ช่องเจ้านะคะ มันสิบ่ค่อยนำส่งคลิป เพราะหยังฮู้บ่ AI มันตรวจจับเห็นความผิดปกติในเพจในช่องเจ้า ไปเฮ็ดอีหยังที่ไปติดตามคนหลายๆ แต่พี่น้อง มันก็สิคิดว่าช่องเจ้าเป็นสแปม เพราะมันมองว่าช่องเจ้าเป็นสแปมปั๊บค่ะ มันก็สิลดค่าการมองเห็น เป็นจังซี่ตลอดเลยเพจใดนะคะ ไปสังเกตโลด ถ้าหมู่เจ้าไล่ล่าผู้ติดตามน่ะ มันสิดีแต่เดือนแรก 2 เดือนแรก พอดอกไปก็ดิ่ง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 ลงเหวเลยค่ะพี่น้อง ดังนั้นแล้ว ลงคลิปลงคลิปเฮ็ดหยังให้มันเป็นธรรมชาติให้มากที่สุดค่ะ การเป็นธรรมชาติอ่ะมันดี เฮาเฮ็ดคอนเทนต์ดีๆมาเนี่ยหมู่เพิ่นมักเบิ่งเนี่ยค่ะ คอนเทนต์เฮาโดนตาโดนใจน่ะ มีผู้นั้นกดเข้ามาเบิ่ง ผู้นี้กดเข้ามาเบิ่งอ่ะพี่น้อง เดี๋ยวมันก็สิมีฐานแฟนคลับ มันก็มีฐานแฟนคนเบิ่ง เข้ามากันแตกสวดสวดกันมาเรื่อยๆล่ะค่ะพี่น้องค่ะ บ่ต้องย้านว่าเฮ็ดไปน่ะบ่มีคนเบิ่ง ขออย่างเดียว ขอให้คอนเทนต์เจ้าน่ะ มันตรงตาตรงใจกับท่านผู้ชม บ่แม่นว่าคอนเทนต์ก็บ่ค่อยเฮ็ด มีแต่แนะนำตัว เด้อพี่น้อง นู่นนี่นั่นอย่างเดียว บ่มีหยังแปลกแหวกแนวแหวกใหม่ให้เพิ่นเบิ่งจักเทื่อ แล้วก็นั่งจ่มว่าอันบ่มีคนติดตามนู่นนี่นั่นน่ะพี่น้อง ก็เลยเลือกที่จะไปไล่ล่าผู้ติดตาม เพราะคิดว่าเจ้าของอ่ะบ่มีคนเห็น มันบ่แม่นนะพี่น้อง ก็สิบอกให้เด้อ จำนวนคนน่ะค่ะบ่ได้สำคัญนะ การลงคลิปไปเพจใหญ่ 2-3 แสนเนี่ย บ่แม่นคน 2-3 แสนเขาสิเบิ่งคลิปเด้อค่ะ ส่วนมากจะเป็นคลิปคนภายนอกเบิ่งเฮาพี่น้อง อย่างเจ้ามีผู้ติดตาม 100 คนหรือเปิดเพจมาใหม่น่ะ เจ้าสังเกตบ่ ลงคลิปไป เฮ้ย มันต้องมีการดู 100 คน 200 คน นั่นแหละค่ะ คือระบบ AI มันนำส่งขึ้นฟีดพี่น้องค่ะ ใส่ข้อความติดแฮชแท็กหยังให้เรียบร้อยพี่น้อง มันจะนำส่งขึ้นฟีดให้ มันจะแนะนำไปค่ะ ถ้าเพจเฮาน่ะบ่มีการผิดกฎนโยบายค่ะ มันจะนำส่งขึ้นฟีดให้ผู้นั้นผู้นี้ได้เห็นพี่น้อง บัดนี้คลิปเจ้าดีแม่นบ่ เพราะระบบมันนำส่งแล้ว คลิปเจ้าดีจ้ะ คนนั้นคนนี้ถืกใจในคลิปเจ้า เพิ่นก็สิติดตามค่ะ เพิ่นก็สิติดตามโดยอัตโนมัติ ยิ่งเจ้าได้ยอดวิวแตกแสนแตกล้านน่ะ ผู้ติดตาม 5,000 คนน่ะ แป๊บเดียวพี่น้องค่ะ 60,000 นาทีน่ะ แป๊บเดียว อันบางคนน่ะบ่มี บ่นั่งไลฟ์สด อันเบิดมื้อเบิดเว็นจังซี้ ก็บ่ได้เด้ บ่ได้พออัน 100 นาที บ่พออัน 100 อันวินาทีหยังซี้พี่น้องค่ะ แต่ถ้าเจ้ามีคลิปปังคลิปเดียวนะคะ มีคลิปปังคลิปเดียวเนาะ รับรองค่ะ แป๊บเดียว 60,000 นาที เจ้าจะรู้สึกว่ามันสนุกและมันง่ายนะคะ แต่ทุกมื้อนี้ที่เจ้าว่ามันยากก็เพราะหยังฮู้บ่ ก็เพราะว่าเจ้าไปแล่นไล่ล่าผู้ติดตาม บ่ได้หัวซาเพจช่อง บ่ได้หัวซาในการทำคอนเทนต์ เวลาไปหาผู้ติดตามมาส่ำนั้นส่ำนี้ เขาเจ้ากลับมาติดตามเจ้า มาเบิ่งคลิปเจ้า เขาก็มาแค่เทื่อเดียว ต่อไปเขาก็บ่มาอีกเลย เพราะเขาจำได้ว่าช่องเจ้าน่ะเฮ็ดคลิปน้อยนี่ มันบ่น่าสนใจ เขาก็เลยบ่ตามพี่น้อง นี่แหละค่ะ การเฮ็ดเพจเฮ็ดช่องมันบ่ได้เฮ็ดยาก แต่ตอนเนี้ยค่ะ ข่อยยากแล้วค่ะ ควันเข้าหูเข้าตาแล้วค่ะ <laughs>